สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับสู่ช่อง Germany Variety นะคะ คลิปนี้หน่อยก็ขอชวนเพื่อนๆมาลงเรือสำราญเที่ยวนะคะ เป็นการเที่ยวครั้งแรกในชีวิตของหน่อยค่ะ ที่เราเที่ยวทริปนี้นะคะไปสามประเทศก็คือประเทศมอลตาซึ่งเป็นหมู่เกาะ แล้วก็ไปเกาะคอร์ซิคาซึ่งเป็นของฝรั่งเศส แล้วก็กรุงเนเปิลซึ่งเป็นของอิตาลีนะคะ รวมทั้งหมดสามประเทศค่ะ เกิดมาเคยแต่นั่งเรือกล้วยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยขอแฟนว่าขอนั่งเรือสำราญเที่ยวสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เรือสำราญนี้เป็นของบริษัท TUI Cruises นะคะ เป็นเรือสัญชาติเยอรมัน แต่ว่าไม่ได้ติดธงชาติเยอรมันที่บนตัวเรือนะคะ จะติดธงชาติของประเทศมอลตา เพราะว่าเกี่ยวกับการจ่ายภาษีนั่นเองค่ะ แล้วทริปนี้นะคะเราจะต้องบินจากสตุตการ์ดนะคะ ประเทศเยอรมนีไปขึ้นเรือลำนี้ที่เกาะมอลตานะคะ หรือประเทศมอลตานั่นเองค่ะ ลำนี้มีลิฟต์สิบตัวนะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ ชั้น หน่อยและครอบครัวพักอยู่ชั้นแปดนะคะ เราเลือกห้องแบบมีระเบียงนั่นเองค่ะ เรือลำนี้บรรจุผู้โดยสารได้ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง คนนะคะ แล้วก็มีลูกเรือทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบ คน มีกัปตัน หนึ่ง คน และผู้ช่วยกัปตัน สอง คน ซึ่งทั้งสามคนนี้จะต้องทำงานสลับกะกันทั้งคืนนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือผังเรือด้านในนะคะ และก็นี่คือธงชาติของประเทศมอลตา ในเรือแต่ละชั้นแต่ละจุดนะคะ เราจะมีน้ำยาสำหรับให้เช็ดมือพ่นมือฆ่าเชื้อโรคนะคะ อันนี้ก็คือห้องนอนบนเรือสำราญของพวกเราสามคนนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะพับผ้าหุ่มของพวกเราเป็นรูปชแมทเทอร์ลิงนะคะ อันนี้ก็คือผีเสื้อค่ะ จะมีพ่อบ้านมาทำความสะอาดวันละสองครั้งนะคะ เช้าและเย็นจะมากันสองคนค่ะ พ่อบ้านก็เป็นคนที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปกบนะคะ เพื่อนๆ พับผ้าห่มให้เป็นรูปกบ แต่ละวันจะเปลี่ยนแปลงไปทุกวันนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมปังค่ะ มีขนมปัง มีเตียงลูกแล้วก็เตียงเราและแฟนนะคะ ส่วนรูปนี้นั้นก็จะเป็นรูปคนนะคะ ดูแล้วน่ากลัวมากเลย พอเราเข้าห้องมาเห็นรูปนี้เราต้องรีบเปลี่ยนทันทีเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือนางแบบยืนตรงระเบียงของเรือนะคะ อันนี้ก็คือของใช้ในห้องน้ำปกติเขามีให้อยู่แล้ว แต่อันนี้เราเอาไปเสริมเองนะคะ เพื่อนๆ ปกติในเรือเขาก็มีให้อยู่แล้วนะคะ ของใช้ในห้องน้ำอันนี้ก็เป็นทางเดินในเรือนะคะ ระหว่างชั้นของเรานะคะ ระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตรงนี้ก็คือฟลอร์นั่นเองนะคะ เพื่อนๆ นางแบบสวยงามนะคะ ถ่ายรูปบนบนบันไดของเรือ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย อันนี้มุมพักผ่อนนั่งเล่นนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นร้านค้าต่างๆ อันนี้เป็นร้านเครื่องหนังค่ะ เงินที่ใช้บนเรือลำนี้ก็เป็นใช้เงินสกุลยูโรนะคะ อันนี้ร้านขายน้ำหอม อันนี้ก็ร้านยี่ห้อนี้เครื่องประดับนะคะ ชวาโรสกี้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เครื่องประดับในเรือต่างๆนะคะ เพื่อนๆตามมุมต่างๆ มุมพักผ่อนนะคะ เล่นเกมดูหนังแล้วแต่ใครชอบอยากจะทำกิจกรรมอะไร อันนี้หน่อยก็มาดูรูปสามมิตินะคะ นั่งดูเขาจะมีจุดให้ดูพักผ่อนเยอะแยะ โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บนเรือ นี่ก็อีกมุมหนึ่งบนเรือนะคะ ตรงแถวแถวสระน้ำค่ะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งบนเรือเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆ นางแบบชอบค็อกเทลนะคะ และก็มุมนี้ก็เป็นมุมสระว่ายน้ำของบนเรือนะคะ ตอนนี้คือช่วงเย็นแล้วไม่มีคนแล้วนะคะ ถ้าเป็นตอนกลางวันนี่คนจะเยอะมากๆเลย เพื่อนๆดูนะคะว่าบรรยากาศตอนกลางวันที่สระน้ำเต็มเลยนะคะ เพื่อนๆนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แดดออกแล้วคนก็ลงเรือกันมาอาบแดดกันนะคะ สระว่ายน้ำขายดิบขายดีนะคะ ทุกอย่าง free of charge นะคะ เรือลำนี้นะคะ เพื่อนๆฟรีทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ทั้งแอลกอฮอล์และ non แอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าหน่อยจะถ่ายรูปตอนที่คนยังไม่มานะคะ เพราะว่าเราไม่อยากติดรูปคนเยอะนั่นเองเราชอบมานอนเปลบนเรือนะคะ ตอนตอนที่แดดร่มลมตกนะคะ ก็จะมีรูปหน่อยเพื่อนๆจะเห็นว่าเปลนั้นว่างนั่นเอง แต่พอแดดออกนะคะ ฝรั่งมานอนอาบแดดเพียบเลย เปลจะไม่ว่างเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าฝรั่งชอบแดดนั่นเองค่ะ ส่วนเราเอเชียนั้นแดดร่มลมตกแล้วเราค่อยมานะคะ เพื่อนๆมาชมบรรยากาศตอนเย็นยามพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เห็นไหมพระอาทิตย์อยู่บนมือของหน่อยนั่นเองค่ะแล้วก็ช่วงเย็นอย่างนี้นะคะ เวลาเรือจะออกจากท่าเรือต่างๆนะคะ ผู้โดยสารที่เป็นนักท่องเที่ยวก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนั่นเองค่ะ แสงสีลีลาสวยงามค่ะ อันนี้ก็เป็นเรือของบริษัทอื่นๆที่เรือของเราขับผ่านนั่นเองนะคะ เราก็ถ่ายรูปของเรือบริษัทเรือสำราญของบริษัทอื่นๆมาด้วยค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ในแต่ละท่าเรือจะมีบริษัทเรือสำราญจอดเทียบท่ากันเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเรือเอานะคะ ลักษณะเรือแต่ละลำนั้นนะคะ เห็นไหมดูสีสวยงามสีสันอลังการมีรูปการ์ตูนนู่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็นภาพการโหลดอาหารขึ้นเรือนะคะ เป็นผักผลไม้และอาหารต่างๆ อันนี้เป็นพวกเครื่องดื่มทั้งแอลกอฮอล์และ soft drink นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นโต๊ะในร้านอาหารในเรือนั่นเองนะคะ จะมีร้านอาหารแบบหรูหรา ร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ คุณแต่งตัวธรรมดาก็ได้นะคะ แต่งตัวแบบชุดสวยๆดินเนอร์ไปทานอาหารก็ได้นะคะแต่ว่าต้องใส่ชุดแบบสุภาพแบบตามสากลนิยมนะคะ กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นเสื้อสายเดี่ยวนี้จะไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น อาหารมื้อเย็นของพวกเรานะคะ เป็นสเต็กค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยขนมหวานนะคะ เพื่อนๆ อาหารหรูหราอลังการกินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะ นี่ก็เป็นอาหารเช้าของพวกเราค่ะ อยากกินอะไรก็ดื่มได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าทุกอย่าง all inclusive นะคะ นางแบบมาอีกแล้ว ให้เพื่อนๆมาดูอาหารบนเรือลำนี้นะคะ อาหารเยอะแยะมากมายหรูหราอลังการ อันนี้ก็พวกไส้กรอกพวกซาลามี่ต่างๆ อันนี้ไม่รู้ไก่หรือห่านนะคะ อบร้อนๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกสลัดนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีคนเสิร์ฟพร้อม อันนี้เรามาเลือกใกล้ๆกับเห็นวิวทะเลนะคะ นี่อาหารของเรา เห็นอาหารเยอะแยะแล้วเราจะกินไม่ลงนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมหวานค่ะ ขนมหวานหลังอาหารมีให้กินมากมาย จะหยิบไปกินบนห้องนอนของตัวเอง หรือจะถือใส่จานไปกินในสระว่ายน้ำก็ได้เลยนะคะ จะมีพนักงานเก็บจาน service บริการทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็ไอศครีมค่ะ ขนมหวานต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วคนที่ทำงานบนเรือทำงานในห้องครัวเขาก็จะเรียนสายอาชีพเกี่ยวกับการทำขนมการเป็นพ่อครัวด้วยนะคะเพื่อนๆ ทุกคนที่ทำงานบนเรือลำนี้จะต้องได้เรียนทุกคนนะคะ ทั้งพนักงานบนเรือทั้งจับกังทั้งอะไรยกเว้นจับกังพนักงานที่ฉีดน้ำพนักงานพวกนั้นก็อาจจะไม่ต้องได้เรียนนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ พวกช่างเทคนิคพวกวิศวกรต่างๆก็ต้องได้เรียนนั่นเองค่ะ อันนี้ให้เพื่อนๆเห็นภาพอาหารนะคะ เห็นไหมอันนี้ขาหมูใหญ่ๆแฮมอบรมควัน ขนมปังต่างๆนะคะ เพื่อนๆมีให้เลือกมากมายสารพัดผลไม้แบบเป็นชิ้นๆให้เราเอาไปกัดกินได้เลย เอาไปกินข้างนอกได้ ถือใส่จานถือติดมือไปกินข้างนอกได้เลยค่ะ ไม่มีห่วงห้าม อันนี้ก็คือเลมนะคะเพื่อนๆนี่อาหารแต่ละอย่างมีทั้งอาหารร้อนอาหารเย็น อาหารสำเร็จรูปมีทั้งเคาน์เตอร์อาหารเอเชียปรุงสดๆให้เลือกได้เลยนะคะเพื่อนๆเขาแกะสลักผลไม้ได้สวยงาม อันนี้เป็นภัตตาคารเกี่ยวกับเมนูปลานะคะ วันนี้จะเป็นเมนูปลาแซลมอนค่ะ อันนี้ก็คือสลัดที่เราทานกับปลานะคะ ตักได้เลย ขนมหวานอีกแล้ว น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ก็ขนมหวานอีกแล้ว โอ้ยอลังการนะคะ ชีวิตบนเรือสำราญ ช่างสำราญจริงๆสมชื่อเลยนะคะ วันนี้เรามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยไปเที่ยวบนเรือสำราญนะคะ ลองสักครั้งในชีวิตหนึ่งนะคะ เพื่อนๆติดใจแน่ๆเลยค่ะ Enjoy กับการกิน Enjoy life นะคะ ไปแต่ละที่เครื่องดื่มสั่งดื่มได้เลย บาร์เทนเดอร์ บาร์เทนดี้ ทำงานกันขวักไขว่นะคะ ทั้งอันนี้ก็มีทั้งน้ำส้มและแชมเปญ อันนี้ก็เป็นรูปที่เราใช้ในโปรไฟล์ YouTube นะคะ ค็อกเทลต่างๆหน่อยเป็นคนที่ชอบค็อกเทลมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วหน่อยดื่มจนแบบว่าไม่รู้จะดื่มยังไงกะว่าอีกสามปีไม่ดื่มดื่มจนอิ่มหนำสำราญเลยนะคะเพื่อนๆค็อกเทลอร่อยมากๆคนชงก็มืออาชีพทำงานกันมือเป็นระวิงแล้วการต้อนรับการพูดคุยกับลูกค้าผู้โดยสารดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพนักงานทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดเลยนี่ก็ค็อกเทลอีกแล้วค่ะเพื่อนๆว้าวดื่มกันแบบอิ่มหนำสำราญหน่อยชอบมากๆเลยค่ะแล้วก็จบทริปบนเรือสำราญหนึ่งอาทิตย์และเราก็เช็คเอาท์มารับกระเป๋าข้างนอกค่ะ นั่งแบบผมกระเซิงเลยนะคะมือถือค็อกเทลอันนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าหน่อยจะมีหน่อยจะมารีวิวห้องพักบนเรือสำราญแบบมีระเบียงให้เพื่อนๆชมค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ